สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Facebook เคยเป็นไหมคะที่เพื่อนเราค่ะ มักจะเชิญเราให้ไปกดถูกใจเพจต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพจขายของหรือว่าเพจความสวยความงามอะไรต่างๆนะคะเดี๋ยววันนี้เราไปดูวิธีการเช็คคำเชิญของเพื่อนๆเรา เพื่อกดถูกใจเพจต่างๆนะคะ รวมถึงวิธีการตอบรับหรือว่า จะยกเลิกหรือว่าลบอันนั้นทีละมากๆอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกก็มาที่แอป Facebook นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ หน้าหลักของ Facebook ใช่ไหมคะ ให้มาที่ขีด3ขีดด้านบน ถ้าเป็นระบบ iOS ก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้ให้เราหาคำว่าเพจ กดเข้าไปเลยค่ะ ให้สังเกตแถบด้านบนนะคะ เราจะเห็นคำว่าคำเชิญ คลิกตัวนี้เลยค่ะ มาถึงหน้านี้เราจะเห็นใช่ไหมคะคำเชิญที่รออนุมัติ ซึ่งหน้านี้ค่ะ ก็จะเป็นคำเชิญที่รออนุมัติที่เพื่อนเราเขาเชิญให้เราไปกดถูกใจเพจต่างๆ ใช่ไหมคะ ก็ถ้าเยอะก็ให้มาดูทั้งหมดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวรอเขาประมวลผลแป๊บนึงนะคะ ก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ เพื่อนต่างๆ เพื่อนที่เชิญให้เราไปถูกใจอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือตรงเนี้ยเราไม่ได้ไปถูกใจหรือว่าไปกดปฏิเสธเขาก็เลยจะโชว์ทั้งหมดอะค่ะ จากอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ซึ่งถ้าคนไหนที่มีเพื่อนเยอะมากอะค่ะ แล้วก็อาจจะทำแบบขายสินค้าออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการเชิญให้ไปถูกใจเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเราโอเคเราอยากต้องการกดถูกใจก็สามารถมากดตรงนี้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการกดถูกใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มากดปฏิเสธได้ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะบอกว่าคุณปฏิเสธคำเชิญนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ตอบตกลงก็สามารถมานั่งกดตรงคำว่าปฏิเสธตรงนี้ได้เนาะ วิธีการนี้ก็จะเป็นวิธีการเช็ค คำเชิญให้กดถูกใจจากเพื่อนเรานะคะสำหรับเพจต่างๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาเช็คได้นะคะ โดยการใช้วิธีการนี้ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องให้กับ channel เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ